พันตำรวจตรีนิคมยะจอมสารวัตรสืบสวนสภ.บ้านผือ พร้อมตำรวจชุดสืบสวนก็มีการจับกลุ่มนายสาธิตหรือแอดดี้อายุ สี่สิบสอง ปีอ่ะภาพไปเลยครับ ตัดภาพไปเลย สี่สิบสอง ปีนะครับ ชาว อำเภอเมืองอุดรธานีนะครับ นี่ท่านผู้ชมครับ ก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดนี่ให้เห็นนะครับ เห็นบอกว่าจับได้พร้อมของกลางเป็นเครื่องมือช่างชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์เป็นจำนวนมากนะครับ ก็มีการควบคุมตัวมาสอบสวนที่โรงพัก สารภาพนะครับสำหรับนายสาธิตนั่นก็สารภาพบอกว่าตนเป็นช่างเชื่อมอยู่ตัวเมืองอุดร ตกงานมาเดือนกว่า ก็ออกตระเวนลักทรัพย์ในเขตอำเภอบ้านผือ ก็ได้ทรัพย์สิน ก็เป็นอุปกรณ์เครื่องมือช่างนะครับ แล้วก็รถจักรยานยนต์ โดยขโมยมาจากข้างโรงพยาบาลบ้านผือ แล้วมีการถอดอะไรไปขายครับ ก็ขายที่ร้านรับซื้อของเก่าในตัวเมืองอุดร ได้เงินมาก็ไปใช้จ่าย ซื้อยาบ้ามาเสพ เนื่องจากตนติดยาบ้ามานานแล้ว ทางด้านสารวัตรสืบบอกว่ามีประชาชนมาแจ้งความว่ารถจักรยานยนต์ที่จอดไว้ข้างโรงพยาบาลบ้านผือหายไป ทางตำรวจชุดสืบสวนจึงออกหาเบาะแสคนร้ายจนรู้ตัวว่าเป็นนายสาธิตหรือแอดดี้จึงเข้าทำการจับกลุ่ม จากการตรวจค้นบ้านเช่าพบอะไหล่รถจักรยานยนต์ที่แจ้งหายเอาไว้ นอกจากนี้นายสาธิตยังสารภาพว่าได้ก่อเหตุขโมยอุปกรณ์เครื่องมือช่าง ภายในโรงเรียนแห่งหนึ่งในเขตพื้นที่อำเภอบ้านผืออีกด้วย หลังตรวจปัสสาวะพบว่าเป็นสีม่วงนำตัวส่งพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ตู้เชื่อมแล้วก็หินเจียไอ้บ่แม่นสว่านเดือน
สว่านแล้วก็เลื่อยวงเดือน
ได้วงเดือน
อันนี้ที่ลง
ก็มอเตอร์ไซค์
อ่าที่ที่บ้านหนองกรุงใช่ไหม
ครับ
ที่บ้านหนองกรุงนะอ่า
แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์
รถมอเตอร์ไซค์นี่จากที่ไหน
บ้านผือครับ
มันถือตรงไหน
ตรงข้างโรงพยาบาล
ข้างโรงพยาบาลคนร้ายรายนี้ คือนาย สาธิตหรือเอ็ดดี้นะครับ ก็เลย เข้าทำการตรวจสอบนะครับก็ พบอุปกรณ์ ชิ้นส่วน แล้วก็ ปรากฏว่า รถจักรยานยนต์ที่ชำแหละมาเนี้ย เป็นรถจักรยานยนต์ที่แจ้งหายไว้แล้ว คันที่ข้างโรงพยาบาล